อารมณ์ภายนอกต่างๆที่เราเก็บมายึดไว้ ก็เปรียบเหมือนเราหาบของหนักๆไว้บนบ่า ถ้าเราปลดปล่อยเสียได้ ก็เท่ากับเรา วางหาบนั้นลงครับ สวัสดีท่านสาธุชน ผู้สนใจใฝ่ธรรมทุกท่าน ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสถานีมีบุญ วันนี้ช่องสถานีมีบุญนำเรื่องราวธรรมะหลักการใช้ชีวิต มาเล่าให้กับท่านผู้ฟังครับ ท่านผู้ฟังครับ ปริศนาธรรม ท่านที่บุญเก่าเริ่มส่งผลได้กัลยาณมิตรที่ดีชักชวนบอกกล่าวเลยได้เข้ามาสั่งสมบุญกันต่อ จิตใจก็รู้สึกสงบ สบายอกสบายใจขึ้น เริ่มเห็นคุณค่าของธรรมะ มองเห็นสังขารชีวิต นึกถึงความตายของตนเองได้เสมอ ลองนึกถึงตัวเองสิว่า เรามีสิทธิ์ตายได้ทุกวันไหม วันนี้ พรุ่งนี้ ความตายมาได้ทุกวัน เมื่อความตายมาถึง เราจะทำอะไร พอตายไปทุกอย่างก็จบ สิ่งที่เราไขว่คว้า แสวงหาต้องการ จะให้ได้ทุกอย่างก็จบไป ที่เราได้มาแล้วหวงแหน รักษาไว้ก็จบหมดไป ทรัพย์สมบัติ เงินทอง เงินในธนาคาร รถยนต์ ให้ใครช่วยฝังไปให้ เผาไปให้ เราก็ไม่ได้หรอก แม้แต่ร่างกายยังเอาไปไม่ได้เลย แขน ขา อวัยวะต่างๆ ต้องเน่าเปื่อยผุพัง ถูกเผาไปในที่สุด กลายเป็นขี้เถ้า สิ่งที่จะนำไปได้มีเพียงบุญกับบาปเท่านั้น อย่างปริศนาธรรมที่ว่า อะไรเอ่ย สี่คนหาม สามคนแห่ หนึ่งคนนั่งแคร่ สองคนพาไป สี่คนหามหมายถึงร่างกายที่ประกอบด้วยธาตุดิน น้ำ ลม ไฟ จึงยังมีชีวิตหามไปไหนมาไหนได้อยู่ ไม่กระจุยกระจายแตกแยก แต่ถ้าเกิดมันไม่ยอมหามแล้ว ก็จะสลายจากกัน ดินไปเป็นดิน น้ำไปเป็นน้ำ ไฟไปสู่ไฟ ลมไปสู่ลม คนตายแล้ว ร่างกายจะเริ่มไหล น้ำพอง แล้วขึ้นแตกเป็นน้ำเลือด น้ำหนอง สลายไปในที่สุด สามคนแห่ก็คือไตรลักษณ์ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ธาตุดิน น้ำ ลม ไฟ ตา หู จมูก ลิ้น ร่างกาย จิตใจ มันไม่เที่ยง มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เรียกว่าอนิจจังทุกขัง แตกดับเป็นทุกข์ทนอยู่ไม่ได้ อนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้ ไม่ใช่ตัวตน เขาแห่อยู่ แต่เราไม่รู้เอง ไม่พิจารณาให้เห็นเอง เขาแสดงอยู่ตลอดเวลา ผมที่ไม่เคยดำก็เป็นสีขาว ตาที่เคยดีก็ฝ้าฟาง หนังที่เคยเต่งตึงก็เหี่ยวย่น ร่างกายที่เคยแข็งแรงก็อ่อนแอลงไป มีตึงอยู่อย่างเดียวคือ หู ยิ่งแก่ยิ่งตึง นอกนั้นหย่อนยานหมด เพราะฉะนั้นเขาแห่ความจริงให้ดู เราไม่ดูเอง เรามัวแต่จะไปรั้งไว้ ยึดไว้ ก็จะทุกข์เพราะความผิดหวัง หนึ่งคนนั่งแคร่ ก็คือจิตตามธรรมดา แล้วจิตเดินเองไม่ได้ จิตคิดจะมาวัดถ้าขาไม่มาด้วย ไม่ยอมเดินก็มาไม่ได้ จิตได้แต่สั่งอย่างเดียว ทำเองไม่ได้ สั่งให้มาวัดกายมันก็ขวนขวายเดินมา นั่งรถมา จิตสั่งให้นั่ง กายก็ต้องนั่ง จิตสั่งให้ยืน กายก็ต้องยืน จิตสั่งให้เดิน กายก็ต้องเดิน จิตเป็นนาย กายเป็นบ่าว มันเป็นอย่างนั้น นี่แหละคือหนึ่งคนนั่งแคร่ สองคนพาไป จะพาไปสุคติภูมิ ไปสวรรค์ อาศัยบุญเป็นคนพาไป หรือจะไปลงนรก ไปเป็นเปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน ไปเสวยกองทุกข์ทั้งหลาย บาปเป็นคนพาไป แล้วเราได้ให้กำลังกับคนบาป หรือคนบุญไว้มาก ถ้าให้กำลังกับคนที่เป็นบาปไว้มาก มันก็มีกำลังมากพอที่จะลากเราไปนรก แต่ถ้าเราให้กำลังกับคนที่เป็นฝ่ายบุญไว้มาก เขาก็พาขึ้นสวรรค์ พาไปสู่สุคติ ลองถามตัวเองดูว่าทุกวันนี้ แต่ละวันเราเติมกำลังให้ฝ่ายบาป หรือฝ่ายบุญ ถ้าเติมให้ฝ่ายบาป เดี๋ยวก็ไปฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ขโมยเขา โกหก ส่อเสียด พูดนินทาว่าร้ายเขา เดี๋ยวก็พูดยุแย่ให้เขาเกลียดกันบ้าง ถ้าเราไปเติมกำลังฝ่ายบาปไว้เรื่อยๆ ก็ต้องพาเราไปสู่ทุกข์แน่นอน เพราะกำลังมันมากกว่า คนที่จะทุกข์ก็คือคนที่เติมไว้ ฉะนั้นเรารู้อย่างนี้ก็อย่าไปเติมกำลังให้บาป มาเติมกำลังให้บุญกันครับ ท่านผู้ฟังครับ เรามาต่อด้วย เรื่องเติมบุญไม่ต้องใช้เงิน การเติมบุญใช่ว่าจะต้องจ่ายทรัพย์ให้เท่านั้น การให้ทาน การให้อภัย ให้ธรรมะ สนทนาธรรมะ รักษาศีลห้า ศีลแปด เป็นการเติมบุญ พยายามที่จะเจริญภาวนา หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ เจริญสติปัฏฐาน ระลึกรู้กายเนืองเนือง เวทนาเนืองเนือง จิตเนืองเนือง ธรรมในธรรมเนืองเนือง เรียกว่าต้องเจริญสติปัฏฐาน เจริญสัมมัปปธานสี่ ต้องเพียร เพียรในการละบาป วันนี้บาปเกิดขึ้นในใจเรา โกรธบ้าง โลภบ้าง ก็เพียงจะละออกไป เพียรมาก ก็ละออกไปได้มาก แล้วก็เพียรระวังไว้อย่าให้บาป มันกลับมาเกิดอีก เพียรให้เกิดกุศล สติ สมาธิ ปัญญา พอเกิดสติขึ้นมา ก็เพียรรักษาไว้ ให้มันเจริญไว้ ต้องมีอิทธิบาทสี่ฉันทะ พอในใจการปฏิบัติธรรม ถ้าเราไม่มีฉันทะ ปฏิบัติไปก็ง่วง ปฏิบัติไปก็เบื่อหน่าย ท้อแท้ ท้อถอย เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างฉันทะให้เห็นว่าการปฏิบัติเป็นเรื่องดี นั่งกรรมฐาน เจริญภาวนา เจริญสมาธิ เพียงปฏิบัติเดินจงกรมเป็นเรื่องดี และต้องมีจิตตะ คือใฝ่ฝักอยู่ในเรื่องธรรมะไว้ ถ้าเราไปใฝ่ฝักในเรื่องอกุศลก็ขาดทุน ไปใฝ่ฝักแต่เรื่องโลกียะ เรื่องกาม ใจก็ตกต่ำ ต้องรู้ทันว่ากิเลสจะพาให้เราไปใฝ่ฝักอยู่ในเรื่องของอกุศล เราต้องพิจารณาสิ่งใดที่เราใฝ่ฝักแล้ว ทำให้ใจเราเศร้าหมอง เร่าร้อนกิเลสหนาขึ้น แสดงว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เราก็ไม่เอาด้วย ถ้าสิ่งใดที่เราฝักใฝ่สนใจ อยู่ทำให้เราดี มีความสงบ จิตใจดีงาม ก็ใช้ปัญญาในการพิจารณาให้เห็นทุกข์ เห็นโทษของกิเลส การปฏิบัติธรรมเป็นคุณประโยชน์ที่พิจารณาให้เห็นประโยชน์ พิจารณาให้เห็นโทษของกิเลส แล้วเราก็จะได้สอดส่องพิจารณาลึกซึ้งลงไป จนเห็นรูป นาม เห็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ต้องมีอินทรีย์ห้า พละห้า คือต้องมีศรัทธา ความเชื่อ สันททินทรีย์ สันทพละ วิริยินทรีย์ วิริยะพละ ความเพียร สตินทรีย์ สติพละ ความระลึกได้ สมาธินทรีย์ จนถึงเป็นสมาธิพละ ตั้งมั่นยิ่งขึ้นไป จนเป็นปัญญินทรีย์ จนเป็นปัญญาพละ ความรู้เห็นตามความเป็นจริง มันมีกำลังมากขึ้น มีพละห้าเกิดขึ้น อินทรีย์ห้า มีกำลังเป็นพละห้า จนถึง โพชฌงค์เจ็ดและมรรคมีองค์แปด สติสัมโพชฌงค์ระลึกรู้อยู่ในสติปัฏฐาน สติมั่นคงเท่าทันต่อรูปนาม ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ สอดส่องพิจารณาเห็นรูปนามว่าเป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ดูในตัวพิจารณาให้เห็นว่ามันเปลี่ยนแปลง เกิดดับ เห็นแล้วดับไป เมื่อได้ยินแล้วดับไป รู้กลิ่น รู้รส รู้สัมผัส คิดนึกไปหมด ดับไป เวลาที่สติระลึกรู้ ต้องมีการพิจารณาไตรลักษณ์ ตั้งข้อสังเกตไว้ว่ามันเปลี่ยนแปลงหรือไม่ เกิดดับหรือไม่ สอดส่องพิจารณาว่าเรามีความเพียรเข้าประกอบหรือไม่ เมื่อเพียรปฏิบัติเจริญภาวนากำหนดรู้ที่สุด จิตก็ต้องรวมลงไปตั้งมั่น มีปีติสมาธิ ความสงบ เกิดความอิ่มเอิบใจ และเกิดปัสสันธิ ความสงบกายสงบใจ เกิดสมาธิตั้งมั่น เกิดอุเบกขา สัมโพชฌงค์ วางใจสม่ำเสมอ ที่สุดแล้วก็จะวางใจ พอดีๆ ไม่เพ่ง ไม่เผลอ ประคับประคองพอดีๆ ไม่จงใจ ไม่จัดแจง ปล่อยให้สภาวะเขาแสดงของเขาเอง เรารู้เพียงละ รู้ปล่อย รู้วาง เป็นกลางอยู่เสมอ มีความสม่ำเสมอพอดี ก็จะเห็นสภาวะธรรมชัดเจนในจิตใจ เรียกว่ากำลังเจริญองค์มรรคแปดอยู่ สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ เห็นอยู่ที่รูปนามเป็นตัว ทุกขสัจจะ สัมมาสังกัปปะ ดำริชอบ ดำริอยู่ ที่รูป ที่นามที่ปรากฏ หรือว่าดำริออกจากกาม ดำริออกจากการเบียดเบียน ดำริออกจากการพยาบาท การที่ดำริอยู่กับรูปนาม จิตจะไหลไปในกามก็กลับเข้ามา จิตจะไหลไป เรื่องโลกก็กลับเข้ามา เป็นตัว ยกสัมปยุตตธรรม ขึ้นสู่อารมณ์กรรมฐาน เมื่ออยู่กับรูปนามที่ปรากฏ ก็เท่ากับขณะนั้น ออกจากกาม ออกจากการเบียดเบียน ออกจากการพยาบาท และมีศีลอยู่ในตัว คนที่ปฏิบัติธรรม ศีลก็บริสุทธิ์ขึ้นไปด้วย เพราะไม่กล่าวส่อเสียด หยาบคาย โกหก เพ้อเจ้อ การงานก็บริสุทธิ์ การดำเนินชีวิตก็ปราศจากโทษ ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม อาชีพก็บริสุทธิ์ ไม่ได้เบียดเบียนใคร เพราะมีศีล คนปฏิบัติธรรม ศีลจะบริสุทธิ์ไปในตัว สัมมาวายามะ เพียรชอบ สัมมาสติ ระลึกชอบ สัมมาสมาธิ ตั้งมั่นชอบ องค์มรรคทั้งแปด เมื่อเกิดขึ้นพร้อมเพรียง กันเมื่อใด ก็บรรลุเกิดในมรรคญาณ เกิดในโลกุตตรมรรค เข้าถึงนิพพาน เพราะฉะนั้นองค์มรรคแปดเหล่านี้จึงเป็นมรรคสัจจะ เป็นความจริงของพระอริยเจ้า เป็นข้อปฏิบัติที่จะให้ถึงความดับทุกข์ ถ้ามรรคแปดเกิดขึ้นสมบูรณ์ขึ้นเมื่อไหร่ ก็เป็นอริยบุคคล เข้าไปรู้ทุกข์ เข้าไปละเหตุให้เกิดทุกข์ เข้าไปแจ้งความดับทุกข์ องค์มรรคแปดเจริญเต็มรอบ มีกำลังพร้อมเพรียงกันเป็นมรรคสมังคี ก็ได้ตรัสรู้ธรรม เราจึงต้องพยายามขนขวาย เร่งภาคเพียรปฏิบัติให้มากยิ่งยิ่งขึ้น เพื่อประโยชน์อันสูงสุดของชีวิตครับ ท่านผู้ฟังครับ ช่องสถานีมีบุญ ขอขอบคุณท่านสาธุชน ผู้สนใจใฝ่ธรรมทุกท่าน ที่เข้ามารับฟังเรื่องราวธรรมะ หลักการใช้ชีวิต ขอให้ท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับช่องสถานีมีบุญด้วยครับ และช่องสถานีมีบุญจะนำเรื่องราวธรรมะ หลักการใช้ชีวิต มาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง เพื่อเป็นทางสายบุญในวิดีโอตอนต่อไป สวัสดีครับ